ผมก็เป็นผู้ชายวัยรุ่นคนหนึ่งนะครับ ที่มีความใฝ่ฝันที่อยากจะไปประกวด เดินแบบกับเขา แต่ทางนี้ทางนั้นเนี่ย ผมคิดว่าความมั่นใจผมวันเนี่ยมาเต็มเลยครับ แล้วก็ การแสดงความสามารถการร้องเพลง ผมก็มีความมั่นใจในวันนั้น คือง่ายๆว่าวันนั้นน่ะ ผมคิดว่าผมจะต้องผ่านเข้ารอบแรกได้แน่นอน แต่บังเอิญวันนั้นเนี่ยมีคนตัวเตี้ยทั้งหมดสามคน ที่เหลืออีกสิบกว่าคนเขาสูงกันหมด ไอ้สิ่งที่ผมเสียใจก็คือว่า วันนั้นเนี่ย คนตัวเตี้ยสามคนตกรอบหมดเลย แต่คนสูงไม่ว่าจะเป็น ความสามารถไม่ดี ความมั่นใจ ทั้งที่เราคิดว่าเราเราดีกว่าเขา แต่เรากลับ ตกรอบหมดทุกคนเลย ในสามคน ผมเลยมานั่งคิดดูว่า ความมั่นใจกับความสามารถเนี่ย มันใช้ไม่ได้ผลเลยเหรอ คือวัดกันที่ความสูงอย่างเดียวเลยเหรอ มันเป็นจุดที่เรารู้สึกว่า ทำให้เราค่อนข้างจะหมดความมั่นใจ แล้วก็ทำให้เรา รู้สึกว่าสิ่งที่เราได้ตระเตรียมมา ไม่ว่าจะเป็นความสามารถที่เราจะต้องขึ้นไปแสดง ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลง หรือว่าจะเป็นความมั่นใจในการตอบคำถามมัน มันใช้ไม่ได้ผลเลยใช่ไหมกับ กับการที่เรา เตี้ยกว่าคนอื่นเขา แล้วผมก็ยังสงสารอีกสองคนที่เขารู้สึกว่าเขาก็เตรียมมาพร้อมเหมือนกัน แต่เราทั้งสามคนก็ต้อง ตกรอบด้วยกันหมด ด้วยเพียงเพราะว่าคำว่า เราตัวเตี้ย มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอครับ ทั้งที่คนสูงบางคนก็ไม่ได้มีอะไรเลย เพียงแค่ว่าเขาสูง คือมันทำให้เรานอกจากจะหมดความมั่นใจแล้วเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเรา ค่อนข้างจะท้อแท้ในการ ในการมาประกวดในครั้งนี้ครับ สวัสดีครับ ถึงตอนนี้ผมก็อายุ สี่สิบ แล้ว แล้วก็มีครอบครัวแล้วนะครับ ก็มีภรรยาด้วย โดยส่วนตัวผมเนี่ย ผมก็เตี้ยอยู่แล้ว สูงแค่ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร ภรรยาผมก็สูงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ผมก็กลัวยีนเนี้ยไปตกถึงลูก ลูกผมก็เตี้ยอยู่แล้ว สูงเท่าภรรยาเลยครับ ทีนี้เนี่ย ผมก็ค่อนข้างเครียดว่า เอ๊ะ อยากจะทำให้ลูกเนี่ยมาดำเนินตามฝันเราที่เราเคยทิ้งมันไว้ตรงนั้นเนี่ย ผมก็ไม่รู้จะทำยังไง เข้าร้านขายยา ถามเภสัชว่ามีอาหารเสริมตัวไหนไหม หรือว่ายาตัวไหนไหม ที่ทำให้ลูกผมเนี่ย กินแล้วมันสูงขึ้น ลองมาหมดแล้วครับ ปรากฏว่า ไม่ได้ผลเลยครับ ทีนี้เนี่ย ผมก็อัดทั้งไข่ เนื้อ สารพัดเลย ลูกผมมันก็ไม่อยากกิน เพราะว่ามันไม่ชอบอะครับ ไม่ว่าจะเป็นผัก มันก็หาว่าขม บังเอิญบังเอิญเพื่อนผมที่เป็นนักโภชนาการที่ชื่อต้นเนี่ยนะครับเขามาแนะนำ นมชื่อว่า Sicasure Calcium ครับมาแนะนำให้ลูกผมทานครับแล้วพอลูกผมได้ทานไปปุ๊บเนี่ย ลูกผมบอกว่าอร่อยครับผมทานไปแก้วแรกปุ๊บลูกผมนี่ติดใจเลยครับหลังจากทานไปสามเดือน ลูกผมสูงจากหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเซนเป็นหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรเพิ่มมาห้าเซนติเมตร หลังจากนั้นทานมาทั้งหมดสามปีจนถึงตอนนี้ครับ ลูกผมตอนนี้สูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรครับเป็นอะไรที่วิเศษมากๆและผมแทบไม่น่าเชื่อสายตาตัวเองเลยครับว่า ไอ้เพื่อนที่ชื่อต้นที่เป็นนักโภชนาการเนี่ยมันหวังดีกับครอบครัวผมจริงๆครับจนถึงตอนนี้ ผมก็ยังให้ลูกผมทานไม่หยุดครับเพราะว่านอกจากความสูงแล้วเนี่ยลูกผมก็ยังฉลาดขึ้น แข็งแรงขึ้นสุขภาพก็ดีขึ้นด้วยครับ โดยเฉพาะผมเนี่ย หวังว่าลูกผมเนี่ยจะไปประกวดเอาตำแหน่งมาให้ผมซึ่งเป็นพ่อเนี่ยได้ภูมิใจอีกครั้งหนึ่งครับผม
ไม่มีใครนะคะที่อยากจะให้ลูกอะตัวไม่สูงสุขภาพไม่ดี ยิ่งในยุคสมัยปัจจุบันที่ส่วนสูงไม่ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบถือว่าเขาเตี้ย ด้วยความที่ครอบครัวคุณแม่เป็นกลุ่มคนตัวเตี้ยมาถึงสามรุ่น เราก็เลยมีความกังวลใจค่ะ ในอดีตคุณแม่มีความฝันอยากเป็นแอร์โฮสเตส คุณแม่เป็นคนที่เรียนหนังสือเก่งภาษาอังกฤษดีมาก แต่ด้วยความที่คุณแม่สูงเพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเซน คุณแม่ไม่สามารถสานฝันตัวเองได้ไม่มีใครรับคุณแม่เข้าทำงานนะคะ จนวันหนึ่งคุณแม่มีน้อง พอน้องคลอดตอนนี้เราเริ่มกังวลใจ ว่ากลัวน้องอ่ะจะส่วนสูงเตี้ยจะติดคุณพ่อคุณแม่ที่สูงที่ไม่สูงเหมือนกัน เราก็เลยจะทำยังไงดี จนมาตอนน้องเข้าสู่ เรื่องของประถมศึกษา น้องเรียนอยู่ชั้นป หนึ่งถึงป สาม ตอนนั้นน้องอ่ะส่วนสูงไม่ขึ้นเลยค่ะตัวเตี้ยมากผอมมากทำยังไงก็ไม่ดีขึ้นเลยน้องทานอาหารน้อยลงทำให้เรารู้สึกมีความกังวลใจ ด้วยความที่คุณพ่อคุณแม่มัวแต่ทำงานหาเงิน ก็เลยไม่ได้ดูแลในเรื่องอาหารที่ดีเพียงพอให้กับเขา พอเขาเข้ามัธยมตอนนั้นส่วนสูงเขาสูงเพียงแค่หนึ่งร้อยสามสิบเซนแต่เขายังใส่เสื้อผ้าไซส์เดิมนะคะตั้งแต่ตอนช่วงม หนึ่งถึงม สาม ใส่ชุดเดิมเนื่องจากส่วนสูงเท่าเดิมน้ำหนักเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง เราพยายามค้นหาอาหารที่ดีที่สุดให้กับเขา คิดเมนูต่างๆ แต่ก็ไม่ทำให้น้องอ่ะสูงขึ้น พยายามหานมหาไข่โปรตีนต่างๆ น้องก็ยังไม่สูงเช่นเดิมค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเฟิร์ส อายุ สิบแปด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรครับ เมื่อ สาม ปีก่อน ก่อนที่ผมจะมารู้จัก Sicasure Calcium ครับ ผมสูงเพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเซนติเมตร ซึ่งผมเตี้ยที่สุดในห้อง และผมก็โดนบูลลี่บ่อยมากเลยครับ ในตอนนี้ผมสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตร ซึ่งสูงที่สุดในห้องครับ และก็ไม่มีใครแบบมากล้าบูลลี่หรืออะไรผมอีกเลย และผมเนี่ยก็เป็นนักกีฬาซูเปอร์สตาร์ของโรงเรียนอีกด้วยครับ
หลังจากที่เพื่อนผมแนะนำ Sicasure Calcium ให้ลูกผมได้ทานนะครับ ตอนนี้ผ่านไป สาม ปีแล้ว ลูกผมสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตร จะเป็นยังไงดูครับ อ่ะยืน โอ้
เก่งมาก
เป็นไงครับ เป็นไงครับผม
อืม เยี่ยมมาก อ
เก่งมากลูก
ื
ขอบคุณมาก
ม
เยี่ยมเยี่ยม
ครับ
อื
เยี่ยมเยี่ยมเก่งเก่งเก่ง
ม
เป็นไงล่ะ
ยืนชิดๆกันหน่อยค่
อื
ดูดิคุณพ่อ
ะ
ม
เก่งเนาะ
โอ้โห
สวยไหมอันนี้สวยไหม
อันนี้สวย
อันนี้สวยอันนี้เขาก็สวยนะ โอ้โห
อันนี้เยี่ยมเลยดูดิ นี่คุณพ่อดูอันนี้ดิ
อันนี้เก่งสุด
อ๋อเหรียญเงิน
เป็นไง
จริง สุดยอด
เก่งจริง
สุดยอด
อืม
เก่งที่สุด
ครั้งหน้าผมจะเอาให้ได้มากกว่านี้
โอเคเยี่ยม
ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย
สามพัน
บอกมา
อ๋อสามพัน
เหรียญละสามพันครับ ผมขายต่อไหม
เออเอาอันนี้สีทอง
อืม
นี่ก็สีทอง
เก่ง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  เก่งมากลูก อันนี้อะไรเหรียญอะไร
อืม
อ๋อ